and i kita uh. I kangsa um, so. Iman jarati Iman jarati Iman jati ima Iman ตัตีกัสมาสีลังวิโูตุท่านนอนถวายบูชาพระพุทธปตหันจังกะไทยพอออกไม่ทันปีเจ็ดคน จะดูขาวกว่าดีเดินมาไปง่าบรรจงผิมากปชาเขาก็พวดแล้วก็จงไปมาหกบาทได้นอเตะไวปบูชาเขาก็พปวดปัทหารสนคัญานตามลำดับกันตโโมพร้อมกันเด้นะโมตัส โอกัศมวบารัโอทัสสังโอเชมาข้าพระเจ้าทั้งหลายอวามาบื่อใสิ้นส่วแห่งข้าสารีของมท่างเกณฑ์การและน้ำมันประเสิฐนี้เดิมพระพุทธเจ้า yang panten kata nih siapa di wari माता พระเจ้าทั้งหลายด้วยแกยะจ่าของพระเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นด้วยพระเจ้าทั้งหลายเทอาที่ส่วนบุญส่วนกุศลเทาไหวเดระ็ดพระคุณหลวงพ่อระราปิชายันมุ นแล้วขออุทิศให้บิดามา bổ trợ cho thì 关注。<Bye. S 2> songám um, sao <coughs> <coughs>